สวัสดีค่ะ ป่าชายเลนแม่น้ำระยองค่ะพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นดีคักค่ะ ร่มรื่นนะคะพี่น้อง วิวสวยมากๆเลย เป็นตามาย่างเล่นออกกำลังกายดีคักพี่น้อง อยากอยู่ใกล้ๆเด้ค่ะ สิมาย่างเล่นออกกำลังกายทุกมื้อเลย บรรยากาศสุดฟินเลยค่ะพี่น้อง ดีคัก ลมพัดเย็นๆค่ะพี่น้อง กำลังมีร้านอาหารร้านกาแฟเกิดขึ้นหลายเลยค่ะ ทางย่างก็สิมาเป็นแบบนี้นะคะ พอดีมีเพิ่นย่างมาค่ะ พิมก็เลยหลบกล้องนะคะ นี่ค่ะ เย็นสดชื่นดีคักค่ะ เพิ่นอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เสียงนกฮ้องค่ะ ธรรมชาติสุดฟินเลย มีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้อง แม่น้ำระยองค่ะ แม่น้ำระยอง ป่าชายเลน จังหวัดระยองนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ นี่ค่ะ มีที่นั่งพักเป็นช่วงๆนะคะ สะพานยาวคักค่ะพี่น้อง พิมประทับใจนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆเด้ค่ะ สิมาย่างมาออกกำลังกายทุกมื้อเลยค่ะ แล้วก็มีบริการนั่งเรือนำค่ะพี่น้อง นั่งเรือชมป่าชายเลนนะคะ มีนกหลายเลยค่ะ เสียงธรรมชาติหลายคักดีคักนะคะ ตรงนู้นที่พี่น้องเห็นอยู่ไกลๆเป็นเจดีย์ค่ะ แต่พิมพ์จำชื่อเจดีย์บ่ได้ค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ นะคะ มีเจดีย์อยู่นำนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันธรรมดาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้อง อุ้ย ขนาดเป็นช่วงกลางเว็นเด้ค่ะนี่พี่น้อง ประมาณ 10 โมงแล้ว ลมพัดเย็นสวยๆเลย อุ้ย ดีต่อใจค่ะพี่น้อง มาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวระยองเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ